ดูช่องอะไรครับ
อ๋อมหาสนุกนะ
อ๋อโอเคครับนี่ครับเท่าไหร่ครับเจ๊
อ่า150จากคนสวย
ฮะ
150
คนสวย
ใช่
คนสวยบ้าอะไรเจ๊ผมเป็นผู้ชายนะครับ
นี่ฉันบอกว่าคนสวยก็คนสวยสิ
นี่เจ๊ ผมเป็นผู้ชายนะครับเจ๊ดูไม่ออกเหรอคนสวยบ้าบออะไรกัน
อ้าวเหรอเฮ้อวันนี้ร้านฉันมีโปรโมชั่นด้วยอะสิลูกค้าที่เป็นผู้หญิงอะลด 20% ส่วนผู้ชายอะไม่มีส่วนลดนะจ๊ะ
ว้ายตุยแล้วไอ้ฉันแอบอยู่ตั้งนานอ่ะที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกนะเจ๊เนี่ยฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงเลยเจ๊ฉันนี่เป็นผู้หญิงเลยนะหุ่นสไลเดอร์แบบเนี้ยไม่เหมาะกับการเป็นผู้ชายหรอกเป็นผู้ชายไม่ได้หรอกเจ๊นะลด 20% ใช่ไหมนี่จ้ะเจ๊อ่ะจ้ะฉันไปก่อนนะเจ๊ว้ายช่องนี้สนุกมากเลยนะช่องมหาสนุกเนี่ยฉันก็ดูทุกวันอ่ะเจ๊ตลกมากเลยโดยเฉพาะคนที่ชื่อเมย์อ่ะ
<laughs> เออแรดกว่ากูอีกนะนั่นน่ะ
อ้ายเจ๊
วันนี้ไม่มีโปรโมชั่นค่ะ
แล้วน้ำขวดเท่าไหร่ครับ
10 บาทค่ะ
นี่ครับ
น้ำขวดเท่าไหร่นะครับ
20 บาทค่ะ
เดี๋ยวนะ น้ำยี่ห้อเดียวกันของเขาแค่10 บาทแต่ทำไมของผมตั้ง20 บาทล่ะครับ
แหมคืออย่างนี้ค่ะร้านของฉันเนี่ยคิดราคาตามหน้าตานะคะยิ่งหน้าตาของคุณดีมากเท่าไหร่อ่ะราคาก็จะแพงไปตามหน้าตาของคุณนะคะ
อ๋อ20 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ20 บาท
ขอบคุณนะคะ
เท่าไหร่ครับเจ๊
<laughs> สำหรับคุณน่ะฉันไม่คิดตังค่ะฉันให้ฟรีเลย
อ้าว เจ๊พูดอย่างนี้หมายความว่าไงอะเจ๊ที่ไอ้แหลมแคลเซียมเจ๊ยังเก็บตั้ง20 บาทเลยแต่ทำไมที่ผมเจ๊กลับให้ฟรีอ่ะ นี่เจ๊ไม่รู้หรือไงว่าในหมู่บ้านเนี่ยผมเนี่ยหน้าตาดีสุด นะเข้าใจไว้ด้วยอ่ะเอาไปทั้งหมดนี่แหละ แล้วจำไว้ด้วยนะ ว่าในหมู่บ้านเนี่ยผมหน้าตาดีสุดไม่พอจมูกโตสุดเลยด้วย
จ้าเพื่อคนหล่อ <laughs> หวานเจี๊ยบเลยกู <laughs> รวย พอมันได้ยินนะมันก็เอาเงินให้ฉันหมดเลยเว้ยมันคิดว่ามันหล่อไง
เจ๊แป๊บนึงครับ ลองเสี่ยงโชคดูหน่อยไหมครับ
<laughs> ไม่อ่ะฉันไม่เคยได้อะไรดีๆกับเขาเลย
เอานะลองดูหน่อยนะเดี๋ยวผมปิดตาอย่างนี้แล้วผมก็จะเริ่มหมุนแบบนี้แบบนี้แล้วคุณบอกให้หยุดผมก็หยุดแค่นั้นเองนะลองดูเผื่อโชคดีนะ
ก็ได้แล้วตาเท่าไหร่อ่ะ
ตาละ20 บาทครับ
โอเค
โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มแล้วนะทุกคนพร้อมหรือยังเอานะผมจะปิดตาแล้วนะ3 2 1 action ดึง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 
หยุด
ดูเหมือนว่าโชคจะไม่เข้าข้างคุณนะครับเอาไปครับ ไม่ <laughs> เป็นไรนะ เอาใหม่ปะเอาใหม่ปะ
ก็ได้
เผื่อได้รางวัลใหญ่นะ ขอบคุณครับ เอานะเริ่มแล้วนะ3 2 1 action ดึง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 
หยุด
ดึงดึงโอ้ <laughs> นี่ครับเหมือนโชคจะไม่เข้าข้างอีกแล้วไม่เป็นไรเอาใหม่อีกรอบปะเผื่อได้รางวัลใหญ่นะนี่ของรางวัลใหญ่เพียบเลยนะ
ถัดไปเลยเมย์ อ๋อก็ได้ก็ได้
เอานะ3 2 1 action ดึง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 เอ้ยยังไม่เสร็จแล้วเจ๊ดึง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 
หยุด โห ได้รางวัลใหญ่ด้วยอ่ะขอบคุณนะไปกันเถอะซิงไป
เฮ้ย